ก็ไม่ใช่ว่าแต่เพื่อน
อ้าวครูจะสอนต่อ เอาให้หนูตอบคุณครูใหม่จำนวนคี่คือเลขอะไรบ้างคะ
เอาดิเลข3 3 5 7
1 3 5 7 9หรือเลขที่ลงท้ายด้วย1 3 5 7 9เหล่านี้จะเป็นจำนวน
ที่
ทั้งหมดเลย ต่อไปจำนวนคู่ก็คือมันจับคู่กันได้นะคะหรือถ้าหารสองแล้วลงตัว หรือหารสองแล้วลงตัวนะคะหรือจับคู่กันได้เนี่ยก็ได้แก่เลข2
4
6 8 10
อย่า
หรือเลขที่ลงท้ายด้วย2 4 6 8หรือเลขศูนย์ข้างหลังถือเป็นจำนวนคู่ ทีนี้ครูจะทดสอบนะคะ เมื่อกี้ครูก็สอนไปรอบหนึ่งแล้วนะคะแต่อันนี้คุณครูขอ ถ่ายคลิปให้ผู้ปกครองได้ดูด้วย โตเต้คุณครูจะถามเธอว่า28คือจำนวนคู่หรือจำนวนคี่
28
จำนวนคู่เพราะอะไร เพราะอะไร มีเลข8อยู่ข้างหลัง8นี่คือเลขคู่แน่นอนใช่ไหมคะ
ใช่
เอาถามใหม่ ถาม นาดา ถามเลขหลักร้อยได้ไหม ได้ได้อยู่แล้วเลขหลักร้อย119คู่หรือคี่คะ
ที่
เพราะอะไร
เลข9
มีเลข9อยู่ข้างหลัง9นี่มันจับคู่ไม่ได้อยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นจำนวนนี้จึงเป็นจำนวนคี่ถามอันตีอีกรอบ อันตีคะ606เป็นจำนวนคู่หรือคี่เลขเยอะขึ้นแล้ว เพราะอะไร มีเลข6นะ6นี่หาร2ลงตัวใช่ไหม6นี่เอามาจับคู่กันได้สองฝั่งพอดีถามเจเจอ่ะคนเก่ง เก่งไหม
น
เก่งแล้วอ๋อเก่งอ้าวถามเจเจเอาเลขเยอะๆได้ไหมคะหรือเลขน้อยๆเอาหลักพันเลย
1,000
เอาหลักพันเอาเกินพันนิดนึงนะ1020เนี่ย1020เป็นจำนวนคู่หรือคี่
1,020 คู่
เพราะอะไร มีศูนย์ข้างหลังเนี่ยหรือลงท้ายด้วย10ไอ้ที่มัน นับ10เนี่ย2 1 2 2 2 4 2 3 6 2 4 8 2 5 10อะไรก็ตามที่หารด้วย2ลงตัวหรือ ลงท้ายด้วย2 4 6 8 10หรือศูนย์ข้างหลังเนี่ยเป็นจำนวนคู่หมดเลย อ้าวถามใครต่อถามอะตอมก็ได้อะตอม อะตอม เอาเลขน้อยๆพอนะ เอาเลข77คู่หรือคี่
ที่
คี่เพราะ มีเลข7อยู่ข้างหลังนี่ไงคะ ถามคนเก่งจิตตคณิตของเรา เอาเลขเยอะหรือเลขน้อย
เลขเยอะ
เลขเยอะเราเยอะเอาไป800 882โอ้คู่หรือคี่
คู่
เพราะ
มีเลขสองอยู่ข้างหลัง
มีเลขสองอยู่ข้างหลังจึงเป็นจำนวนคู่ว่าดีมากเลย เห็นไหมตอนนี้ตอบได้แต่เมื่อกี้ตอบไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นเราลองมาทำแบบฝึกหัดกันดูไหมคะมาทำแบบฝึกหัดหน้าไหนเอ่ยจำนวนคู่เนี่ยเขาบอกว่านับทีละสองแล้วมันไม่เหลือเศษเนี่ยก็จะเป็นจำนวนคู่ ส่วนจำนวนคี่ถ้าเรานับไปทีละสองมันเหลือเศษ มันก็จะกลายเป็นจำนวนคี่แบบฝึกหัดหน้าที่25แบบฝึกหัดหน้าที่25ข้อหนึ่งเลย เอาอ่านคำสั่งพร้อมกันค่ะ
จากแบบรูปที่กำหนด
ไม่ใช่ไม่ใช่แม่ลูกแบบฝึกหัดในหนังสือเรียนลูกแบบฝึกหัดในหนังสือเรียนก่อนนะคะ หน้าที่25
เปิดแล้ว
อ่านพร้อมกันหนึ่งสองสาม
จำนวนที่กำหนดเป็นจำนวนคู่หรือจำนวนคี่
จำนวนคู่หรือจำนวนคี่เพราะฉะนั้นลูกเขียนคำสั่งเขียนคำสั่งเสร็จข้อหนึ่งเลขหนึ่งใช่ไหมคะเลขหนึ่งลูกเป็นจำนวนคู่หรือจำนวนคี่คะ
คี่
ลูกก็เขียนว่าจำนวน
คี่
คี่เลยนะคะ ต่อไปเลขอะไรคะเลขต่อไปคือเลข
สอง
สองที่มันทัดใหม่เลขสองสองเป็นจำนวนคู่หรือจำนวนคี่
จำนวนคู่
จำนวนคู่ลูกก็เขียนว่าสองคือจำนวนคู่ ได้ไหมคะทำได้ไหมคะทำได้นะกี่ข้อเองหนึ่งสองสามสี่ห้า15ข้อ ประมาณ15ข้อ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดข้อหนึ่งแล้วเอามาส่งครูหน้าห้องลงมือทำเลยค่ะ